รายงานการปฏิบัติงาน นางสาวกนิกาสมบัติจุ้ย เจ้าหน้าที่พระรักษาจังหวัดสระแก้ว ชายแดนเบื้องบูรพา ป่างามน้ำตกสวย มากด้วยรอยอารยธรรมโบราณ ย่านการค้าไทยเขมร จังหวัดสระแก้วมีฐานะเป็นตำบล ซึ่งสมัยก่อนได้ตั้งเป็นด่านสำหรับตรวจคนและสินค้าเข้าออก มีฐานะเป็นกิ่งอำเภอ ขึ้นอยู่การปกครองของอำเภอกบินทร์บุรี โดยใช้ชื่อสระน้ำเป็นชื่อกิ่งอำเภอ ชื่อว่าอำเภอสระแก้ว ได้ตั้งเป็นจังหวัดสระแก้วในวันที่ 1 ธันวาคม 2536 โดยเป็นจังหวัดที่ 74 ของประเทศไทย ทิศเหนือติดกับอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา และอำเภอหันทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศใต้ติดกับอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ทิศตะวันออกติดกับราชอาณาจักรกัมพูชา ทิศตะวันตกติดกับอำเภอกบินทร์บุรี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี และอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา สำนักพระรักษากีฬาและนันทนาการภูมิภาค กรมพระรักษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้จัดจ้างนางสาวกนิกาสมบัติจุ้ย ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พระรักษาประจำสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว เพื่อทำหน้าที่ในการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนประชาชนในพื้นที่ โดยจัดกิจกรรมรักษากีฬาออกกำลังกายและกิจกรรมนันทนาการ ในปีงบประมาณ 2555 นางสาวกนิกาสมบัติจุ้ย เจ้าหน้าที่พระรักษาจังหวัดสระแก้ว ได้ปฏิบัติงานตามหน้าที่ โดยมีวิสัยทัศน์ในการทำงานดังนี้ ส่งเสริมกีฬาพื้นฐานพัฒนางานกีฬามวลชน งานโครงการที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจากกรมพระรักษาประกอบด้วย ประสานงานโครงการ 5 โครงการหลักกับเจ้าหน้าที่รักษาทั้ง 9 อำเภอ โครงการฝึกสอนกีฬาภาคฤดูร้อน ร้อนนี้มีกีฬาเพื่อลูกรักประจำปี 2555 งบประมาณอำเภอละ 12,000 บาท ฝึกสอนกีฬา 2 ประเภทต่ออำเภอ เป้าหมายเยาวชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 500 คน โครงการมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชน Challenge Day ประจำปี 2555 งบประมาณอำเภอละ 7,500 บาท จัดกิจกรรมในวันที่ 30 พฤษภาคม 2555 ณ พื้นที่ทั้ง 9 อำเภอ มีหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งสถานศึกษาร่วมกิจกรรม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมร้อยละ 50.75 ของประชากรทั้งหมด โครงการจัดแข่งขันฟุตบอลเพื่อมวลชนอำเภอคับประจำปี 2555 งบประมาณตามจำนวนทีมที่สมัครเข้าร่วมแข่งขันในแต่ละอำเภอ จัดการแข่งขันระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2555 ณ สนามฟุตบอลในพื้นที่ทั้ง 9 อำเภอ โครงการส่งเสริมรักษากีฬานันทนาการและสุขภาพประจำปี 2555 งบประมาณ 100,000 บาท จับดำเนินกิจกรรมเพื่อสุขภาพ โดยการส่งเสริมในการสร้างเครือข่ายด้านกีฬา มีการนำเครือข่ายทั้ง 9 อำเภอ เข้าร่วมกิจกรรมทำแผนปฏิบัติงานด้านกีฬาในปีงบประมาณ 2556 เป้าหมายผู้ร่วมโครงการ 3 คนรวมทั้งเจ้าหน้าที่พรักษาอำเภอ และส่วนของจังหวัดจำนวน 50 คน จัดกิจกรรมสัมมนาและศึกษาดูงาน โครงการนันทนาการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต ประจำปี 2555 งบประมาณอำเภอละ 10,000 บาท ดำเนินกิจกรรมนันทนาการและรวบรวมข้อมูลด้านนันทนาการของจังหวัดสระแก้ว คัดเลือกชุดแสดงของจังหวัดเข้าร่วมประกวดระดับภาค ได้เป็นตัวแทนภาคตะวันออก ร่วมงานแสดงมหกรรมนันทนาการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันที่ 7-8 สิงหาคม 2555 ณ ลานอเนกประสงค์อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ ชื่อชุดการแสดง อัปสราบูชิตาเทวาลัย ซึ่งเป็นผลงานที่ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมาก โครงการที่ได้รับมอบหมายจากกรมพละ โครงการกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยประจำปี 2555 จังหวัดอุบลราชธานี โครงการฝึกสอนฟุตบอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยระดับจังหวัดและเจ้าภาพระดับเขต โครงการเตรียมทีมคีตะมวยไทย แอโรบิก มวยไทย เข้าร่วมมหกรรมการประกวดศิลปะมวยไทย ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว ได้ร่วมมหกรรมประกวดศิลปะมวยไทย ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 15 ประจำปี 2555 วันที่ 13-17 สิงหาคม 2555 ณ ลานอเนกประสงค์ หน้าอาคารนิมิบุตร สนามกีฬาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร ผลการแข่งขันจังหวัดสระแก้ว เข้ารอบ 10 ทีมสุดท้าย ได้รับรางวัลชมเชย สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดสระแก้วเป็นอย่างมาก โครงการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาส่วนภูมิภาค จังหวัดสระแก้ว ดำเนินจัดการแข่งขันจำนวน 8 ชนิดกีฬา เพื่อคัดเลือกตัวแทนจังหวัดสระแก้ว ซึ่งตอนนี้อยู่ในระยะการดำเนินงาน มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว กำลังรองบประมาณและดำเนินจัดการแข่งขัน โครงการกีฬาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำปี 2555 ณ จังหวัดแพร่ ส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนและประชาชนเล่นกีฬา ออกกำลังกายและจัดกิจกรรมนันทนาการ ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยการเต้นแอโรบิก ณ มหาวิทยาลัยบูรพา มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมสัปดาห์ละ 500 คนต่อสัปดาห์ ฝึกสอนแอโรบิกมวยไทย คีตะมวยไทย ณ ศูนย์อนุรักษ์ศิลปะมวยไทยจังหวัดสระแก้ว จัดฝึกสอนทุกวันหยุด ณ โรงเรียนวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ศูนย์การเรียนรู้กีฬานันทนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬา เจ้าหน้าที่รักษาจังหวัดสระแก้ว ได้เปิดศูนย์การเรียนรู้นันทนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬา โดยเปิดศูนย์ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว บริการให้ข้อมูลเอกสารสื่อวิดีทัศน์ด้านกีฬา นันทนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬา บริการให้อุปกรณ์ยืมสำหรับฝึกสอน ฝึกซ้อม และเครื่องมือทดสอบสมรรถภาพทางกาย จัดประชุมคณะกรรมการดำเนินการปีละ2 ครั้ง จัดประชุมงานทางด้านกีฬา เจ้าหน้าที่พระรักษาอำเภอ เป็นประจำทุกเดือน การประสานงานร่วมมือกับหน่วยงานราชการ เป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาตามสถานศึกษา และกีฬาอำเภอ ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาจักรยาน พิชิตจุดชมวิว อุทยานแห่งชาติปางสีดา การจัดทำทะเบียนประวัติผู้ฝึกสอนกีฬาผู้ตัดสินกีฬา เจ้าหน้าที่รักษาจังหวัดสระแก้วได้จัดทำประวัติผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินกีฬาตามแบบฟอร์มของกรมพละเพื่อสะดวกในการจัดกิจกรรมในจังหวัด และส่งให้กรมพละศึกษาเพื่อตรวจสอบข้อมูลและพิจารณาการจัดอบรม เพื่อพัฒนาทักษะและเทคนิคใหม่ๆให้กับผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสิน จัดทำทะเบียนข้อมูลสนามกีฬาและลานกีฬาในพื้นที่ จัดทำสถิติจำนวนประชากรที่ออกกำลังกาย งานที่ได้รับมอบหมายจากท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว จัดทำแผนปฏิบัติงานด้านกีฬา จัดสัมมนาเครือข่ายด้านกีฬา จัดทำเอกสารประกาศระเบียบกีฬา หนังสือราชการ และจัดทำโครงการเพื่อเสนอในการอนุมัติ แบบประเมินโครงการและแบบสำรวจต่างๆ งานส่งเสริมเครือข่ายด้านกีฬาวิทยาศาสตร์ การกีฬาและนันทนาการ จัดประชุมทางด้านการกีฬา จากผลงานดังกล่าว นางสาวกนิกาสมบัติจุ้ย เจ้าหน้าที่พระรักษาจังหวัดสระแก้ว ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนได้สนใจในการเล่นกีฬานันทนาการและออกกำลังกายที่ถูกต้องสนองนโยบายของกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ดังวิสัยทัศน์ในการทำงานว่า ส่งเสริมกีฬาพื้นฐานพัฒนางานกีฬามวลชน